เสียงบ่มีเลยว่าซั่นพี่น้องเนาะอืมอ่ะจังใดก็กินเถอะกินยาแล้วบ่บ่เสียง
อืมเลย อืม กินยาอันสองคาบแล้วข้างละสองพี่น้องเอ้ยคือคือว่า
สองคาบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสดน้ำหอมสดน้ำร้อนน้ำเด้อพี่น้องเนาะ
อืมครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่คนอ่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อ่าบ่าวเชียงก็ เดินทางผ่านมาเนาะว่าสิขึ้นไปอ่าวัดท่านใจพี่น้องเอ้ยเนาะ และหลังจากนั้นน่ะผ่านมาเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเชียงสิเข้ามาแวะมาถามไทย อ่าสาวนางแม่ห้างลูกสามพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ว่าบ่เสียงก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ถือว่านานเนี่ยพี่น้องเนาะที่มาที่ไปเพิ่นจักเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอโทษและ <coughs> อ่าขออภัยพ่อพี่น้องอีได้พ่อพี่น้องเนาะ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยสี่ห้ามื้อแล้วกินยายังก็กินเบิดทุกอย่างยังบ่หายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าสิหยุดงานก็ จักสิว่าจังใดพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องอดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่องานเฮาเองจังใดก็มามื้อนี้ก็มากับทางบ่จันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เสียงก็สิได้ให้บ่จันน่ะบรรยายให้พี่ให้น้องฟังจังน้อยพี่น้องว่าบ่เสียงอะเสียงบ่มีเพื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเนาะอ่าสวัสดีว่าจัน
อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อ อันนี้ก็เอ่อมานำกันสามคนเนาะมากับบ่าวบุญแล้วก็บ่าวเสียงน้อยพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้พาบ่าวจันไปวัดทันใจวัดทันใจเนาะ
อืม
อ่าอยู่เมืองไซบุรีผู้พี่น้องเอ้ยหลังจากผ่านมาก็ อ่าผ่านบ้านดงมะแง้วพี่น้องเอ้ยก็เลยสิแวะแวะชม อ่าเบิ่ง สาวนางเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเลี้ยงลูกอ่าลำพังพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกสามคนเนาะเป็นแม่ห้างเพิ่นก็ อ่าจักเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ โดยเนาะก็ทางบ่เสียงเพิ่นก็ อ่าเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเจ็บคอเสียงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะก็ไปไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมเบิ่งเอ่อสาวนางเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ
ดูพี่น้องเนาะ
อืม อ่าอยู่เพิ่นอยู่ซานคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
อ๋อ
อ่าขอลูกโดนเต้นโดนเต้นอยู่นี่เนาะ <laughs> จ้าสบายดีสาวนางสบายดีโอ้หมอน้อยเพิ่นนอนนี่เนาะ
โดย
โดยสบายดีบ่บุญ
อืม
โดยสบายดีป่ะจ๊ะ สบายดีเนาะว่าเชียงน้อยเนาะ
<laughs> โดย
โดย
เป็นจังได
โดยโดย
เสียงบ่มีมันนี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่มี
<coughs>
อ๋อบ่เชียงน้อยเสียงบ่มีบ่
โดย
อ๋อบ่เชียงน้อยเป็นบ้านบ่
อืม ได้หยังมาฝากน้องน้อยเพิ่นมื้อนี้
อ๋อได้ได้ขนมเนาะ
ได้ขนมบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่ะเอาล่ะอ่ะแกกินอยู่ บ่
แกกิน
มาแต่โรงเรียนบ่ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
เป็นผัก
อ๋อเพิ่นพักบ่
โดยเป็นผักนิดหนึ่ง
โอ้โดยกับได้ขนมพร้อมเนาะอ่ะปันกันกินเด้อแกะกินได้ละ อ่า <laughs> ทางอ่าว่าจันบ่เสียงก็บ่บุญก็บ่มีหยังมาฝากมาดินเบิ่งมื้อนี้เนาะมาแอนน้องน้อยเพิ่นอีกรอบมามื้อนี้ก็นอนคือเก่าเนาะ
นอนกลางเว้นก็นอน
อืม
เออ
แบบบ่ค่อยเข้าปานใด
มาแต่ไสเมื่อกี้นี่
โอ้ว่าสิไปซะหัวนี่
โอ้ว่าสิไปซ่าหัวพี่น้องอืมโดยโดยกินข้าวกินน้ำนะบ่นี่
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
จักแม่เพิ่นแกงอิหยังแกงแกงหน่อไม้
โอ้อันนั้นพวกนี้ว่าแม่
แม่เฒ่า
ไม่เข้าว่าสบายดีแม่สบายดีเด้อ
<laughs> สบายดี
โดย <laughs> พากันฮ้อนซ้ำเนาะอากาศเนาะ
อากาศร้อน
ฮ้อนดีๆพี่น้องเอ้ย เอ่อ หมอน้อยเพิ่นก็คือตุ้มแพ้ให้เพิ่นคักแท้นี่เนาะ
โอ้ยปกเลยรอบ่นอนได้
อืม
บ่อ๋อโดยโดยโดย
แม่น รับป้าแต่โตบ่รับอีก
เออ
เพิ่นก็เที่ยวตื่น
เจ้า <laughs> อยู่ตารางอันนี้เนาะเพราะว่ามันสิเย็นเนอะอยู่ตารางเนาะ
อืม
อืมโดยโดย
เออเพิ่นเพิ่นตื่นแล้วเนาะ อ๋อเดือนเดือนปลายก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่แล้วเนาะ
เด้อ
อากระเดือนบ่เดือน
อื
เดือน
ปลาย
ม
ปลาย
อื
โดย
ม
เดือนหนึ่งก็สิบเอ็ดมื้อ
เดือนกับสิบเอ็ดมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เลยเลย ก็ถือว่าเติบโตใหญ่มาเติบเนาะ
อืมยังไวอยู่
อืม เลยเลย แต่เราก็บ่ได้ค่อยไปไสเบิ่งเลี้ยงลูก
อืมบ่สบายทั้งบ่เสียงกะ
เลย มาเชียงมาสบายมาพี่น้องมื้อนี้เป็นหวัดเป็นไอ
เนาะ <laughs> โดย
อ่า
อ
เลยเลยื
ม ก็สิ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะอยู่ตะลุมตะล่างเอาลูกลำพังอีกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีอยู่กับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะมีตู้อืมทางใดใส่เฒ่าพ่อเพิ่นบอกอยู่ทางผู้
โดย
โอ้เพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่เฒ่าพ่อ
อ๋อถ้าพ่อบ่นะ
สาร จักของสาร
<laughs> เออ
ที่เขาสารของเรา
โอ้พอได้อันขายพอได้แก้เนาะ <coughs> พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
ได้เงินซื้อยาสูบเพิ่น
อืม โดย
ซื้อยาสูบซื้อกาแฟ ชาผู้เฒ่าอะนะ
โดย
อืม
เอ้
เฮ็ดไปมอมแมม
ย อืม เจ้า
ไปทิ่มนี่ลูกเอาไว้วาง
อือฮึ
นี่นั่นแหละ
โดยโดยโดย
ในตู้จะ
ก็สบายดี
ไปบ่
<laughs> อยู่ดีมีแฮง
เลย
อ่าฮ้อนเนาะพ่อเนาะ อืมผู้คนก็ดังอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย
สานของว่าติ
เอ้
สาร
สามของสามสิบเข้า
ข้าว
โดย
อืมขายบ่พ่อ
ขาย
อ๋อ
ใส่อันมาเบิ่งอยู่ฮะ พอมีอยู่บ่
จานของบ่
<laughs> โดย
ข้าว
อืม
เขาทองมวยกระตา
อืม ใช่แล้วบ่โอ้ได้ใส่เป็นทีมห้อยบัดนี้เนาะคือสิสิสะดวกสบายอยู่บัดนี้เนาะ
สบายขึ้นนิดนึงอยู่
<laughs> เออเพราะว่าเฮาก็ห้องน้ำห้องในก็บ่ต้องไปไกลพี่น้องเอ้ยอืมมีห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
อืม
เมื่อนี่ป้ายังเป็น
จ้าจ้า เป็นมาแล้วบ่มีปลาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่เบิ่งหาโอ
นี่ละที่เข้า
อื้ ม
ลงไปนะ
มาเบิ่งอยู่
อ่ะมาเบิ่งอยู่บ่จัน
อืมโดย โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่างานฝีมือได้นี่เนาะเน้นหน้าเด้ งามดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เน้นหน้าเนาะ
อืม
ของเอาแม่มาบุญมาใส่กบ
มาบุญบ่ได้ค่อย <laughs> มาบุญบ่ได้ไปก้านกบพี่น้อง
<laughs> มาข้านอึ่ง ยามพลนี่ โอ้เนาะ อันนี้ติ๊บเข่าเนาะ
หน่วย หน่วยสาวพันกีบของที่เข้ากัน้หน่วยใหญ่หน่วยสามสิบ
โอ หน่วยสามสิบบ่นี่
อืม
อ๋ออันนี้นี่สามสิบเนาะ
นะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ของเลยซะ
ของหน่วยสาวพัน
โอ้แต่ว่าเน้นแข็งดีเด้อพี่น้องเนาะอันนี้เนาะ
สามพันพี่น้อง
บัดบ้านนี่มันจะมาซื้อน้ำเรานะ
เอ
โอ
อนี่
้
พี่น้องเอ้ย
เบิดบ้านกับเจ้าใส่น้ำขน้อย
คักเนาะ
เรามาสั่งไว้
นี่แหล้ ว
เออ
อ๋ออันนี้อันนี้คือเพิ่นสร้างไว้หรือบ่นี่นะ
บ่ยัง
ยังแล้ว
อืมแบบสานไว้นี่เนาะ
คนสั่ง
ผ่านไว้
มีคนมาซื้อก็ขายเนาะมาแล้วก็
ชื่อขาย
คือบ่จันนี่คอซื้อก็ได้อยู่ <laughs>
<laughs>
บ่เนาะ บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อ
หยอกว่าจันหยอกเนาะว่าจันหยอก
เออ โอ้งามงามงามเนาะอันนี้ก็ติดแบบบ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้องเลยอืม
อืม
ก็พอดีใส่กินสองคนเนาะ
อืม
แม่น อ่าเพิ่นตื่นแล้วน้องน้อยเพิ่นพี่น้อง
อ่าลูกน้อยตื่นแล้ว
เสียงดังโพด
<laughs>
โอ้อันนี้ตัวอันเท่าไหร่อันนี้พอ
สาวพันกีบ
นี่สามพันกีบนี่เนาะ
สามพันกีบ
อืม เพิ่น
อืมเดี๋ยวบ่จันซี
จักจักมื้อแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
อันใช้เวลาจักมื้อพอ
มือละหน่วย
มื้อละหน่วยพุ่นนะ
มื้อละหน่วย
โอ้
ทั้งสารทั้งยิบมือละ
อ๋อ
โอ
หน่วย
อื้มเพื่อสิแล้วบ่ได้ก็เนาะยากเติบอยู่เด้พี่น้อง ก็ต้องเราต้องจักเสาะตักอันว่า
อืมอันนี้มันเป็นอิหยังเนาะตัวนี้
จักตอก
แล้วก็มาเล่า
เป็นอ่า
อันตีนมันนี่เอายังเฮ็ดพอนี่
เป็นยางท่อแป๊บบ่
ท่อซื้อท่อเขาเจ้าในห้าง
อ๋อ
อ๋อซื้อถอบแป๊บอืมถอบแป๊บนำมาตัดเนาะ
ท่อแป๊บเนาะ
มันมันนะเฉาะเฉาะมัน้แข็ง
โอ โดยโดย
ส่วนหลายอ่าแต่ก่อนนั้นลงสีเนาะบ่จัน
แม่น
อ่าแบบนี้ธรรมชาติ
อ่า ย้อมสีมันอาจสิเป็นตะกอนเนาะมันสีมันรุดเนาะไปแล้วใส่ข้าวใส่น้ำพี่น้องเลยมันก็สิเอ่อเป็นสารพิษในนิดนึงอันนี้แบบแบบนี้เลยคักพี่น้องเลยเนาะ
อืม อืม ธรรมชาติเนาะ
เอออ่าสวัสดีอาจารย์ที่ซื้อซอยทางส
นี่
โอ้ยก็มีอะไรเราใช้
พเพิ่น
มวยนี่ตัวนี้มวยหนึ่งเข้าอันนี้
อ่าอันนึงเนาะ
อ๋อนี่มวย
โอ้มีฮอนมวย
อืมว่าเราเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างอะเนาะ
เฮ็ดเป็นทุกอย่างตัวนี้เนาะ
มีฮอนมวย
ลุกไว้
นี่บ่จันอ๋อ
มวยสุกมวยสุกไว้อีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าข้างปุ๊บเนี่ยออกมาปราบรถว่าซั่น
หม่วงนี่เนาะ
<laughs> เขามีกักซ่าคือเก่าเนาะ
อืม
ข้างเขาประจูไฟใส่กับประจู
โดย ปัจจุไฟใส่กับบ่สุกคือเก่านะเนาะ
อันนี้ได้ขายขายได้ได้จากตัวนี้นะ
อืม
หน่วยสามสิบ
โอ้หน่วยสามสิบ
อืมเดี๋ยว
ใส่เป็นปีก็บ่ขาดพี่น้อง
โดยแข็งได้เนาะ
โอ้ยสามปีสี่ปีพุ่นเลย
โอ
แข็งดีแน่นหนาเนาะ
้ เพราะว่าไม้กับอ่าไม้
อืม
อ่าแข็งอย่างดีเนาะ
อืม
ไม้
ไม้ไผ่เพราะว่า
ไผ่ป่า
ไม้กระซาก
ไม่ไฟป่า
อ่าไม้ไม้มันบ่แม่นไม้อ่อนเนาะมันแบบว่าก็ใช้ได้โดนเพราะว่า
ไม้อย่างเดียว
อืม
ไม่แก่
ไม้ไม้ว่าแก่แน่นหนา
อืม เออ
เออ
อ่ะ
เอาเพิ่นตื่นมานี่เพิ่นหิวเนาะ
เดี๋ยววันจันทร์ที่ซอยติ๊บหนึ่งเด้อซอยสพเพิ่นเนาะอ่าซอยซื้อพอเพิ่นได้ซื้อกิน
ของยังเนาะ
ของบ่จัน บ่เคยไปก้านกบจักเทื่อพี่น้องเลย เออเอาไว้ก่อนตัวนี้เนาะ
ของไปคนไป
อืม อืมคน
อ๋อก็ เพราะว่าของนี้บ่จันบ่ได้ค่อยไปก้านกบเนาะคืออ่าติ๊บข้าวนี่เพราะว่าเราต้องใส่ต้องยัดข้าวเนาะ
แม่นบ่เคย แม่นต้องใช้พี่น้องเลยเพราะว่าจันก็นึ่งข้าวกับมือเนาะ
อืม เอ้ย
นึ่งข้าวกับมือพี่น้องเลย
นี่แหละเนี่ย
นึ่งข้าวจนลุยจนลุยเบิดเลย
ไปน้ำไปไปถ่ายน้ำ
อ่าซอยเพิ่นเนาะซอยสนับสนุนอาชีพ งานฝีมือพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็งาน กสิกรรมพี่น้องเอ้ยงานหยังเพิ่นเอิ้นเนาะ งานจักสานนี่แหละ
จักสาร
อืม
โดย อ่าจ้ะ
เลยเลยเลย
เดี๋ยวสิซอยเพิ่นติ๊บหนึงบ่เสียงบ่เอาบ่
อืมติ๊บติ๊บสามพันบ่นี่น่ะ
สามพันกีบหนึงนี่
อ๋อ
ซอยแม่คนละติ๊บให้เบิดเลยนี่เอาสามติ๊บ
เลยเลย เดี๋ยวบ่าเดี๋ยวบ่าบุญก็สิช่วยเพิ่นติ๊บหนึงเนาะ
โอเค เออเดี๋ยวสั้นเลย
เอา ช่วยเพิ่นเพราะว่า
อืม
ติ๊บข้าวมันก็งามดีพ่อพี่น้อง
อืม
<laughs>
นี่นี่บ่จันตัวนี้
บ่จันเอาใส่ไปเลี้ยงงัวนี่โอ้สุดยอดเลย
โอ้ ไปดิ้งงัว
<laughs>
อ่าคนละติ๊บเนาะซอยเพิ่นเนาะ
โอ้ย
อ่าเลยเลยเลย
โดยอาบ่จันติ๊บหนึงพี่น้องเลย
อืม
ก็
อ่าแบ่งกันคนละติ๊บ
อืมคนละติ๊บเนาะซอยประตูเพิ่น
อ่าช่วยประตูเพิ่นมื้อนี้เนาะ
อืมเลย
โดย
เอ
เลย
อพากันนั่งเลี้ยงหลานอยู่
อืม
ตะลุมตะลางเนาะ
เลยเลย
พากินข้าวบ่ได้บ่แม่มื้อนี้
กินแล้ว
เรียบร้อยบ่เลยเนาะ
แล้ว
อืมโดยโดยโดย อ่าก็ยามนี้ก็ยามแล้งพี่น้องเอ้ยแต่ยามไร่ยามนาก็คือสิบ่เห็นเพิ่นน่ะเนาะคือสิอยู่กองก้นกองมันอยู่ตรงไร่ทางหน้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย หลังสุภาน่ะสุดินเพิ่นแหละเนาะ
อ่า
อื ม
เลยเลย
อันตอนนี้ก็กำลังกาเกียมอยู่เดือนสี่เดือนห้าเนาะอีกบ่โดนนะก็สิลงไร่ลงนาอีกแล้ว อืมอ่ะพ่อแม่พี่น้องก็สิสนับสนุนเพิ่นก่อนเนาะสามพันกีบพี่น้องเอ้ย
เลยเลย
โดยก็บ่แพงดอกเนาะ สามพันกีบก็เท่าใดบ่เสี่ยงเป็นเงินไทย
อ่าตอนนี้ก็
แปดแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
อืมเอาเอาแบบ
โอ
ดั้งเดิมก็แปดสิบ้บาท
แปดสิบบาท
โดย แปดสิบบาท
โดยโดยโดย
เอาง่ายๆก็คือดั้งเดิมแปดสิบบาทเนาะ
อืม
อืม
โอเคสาธุเนาะ
หน่วยละแปดสิบบาท
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจันทร์สิจ่ายให้ก่อนก็ได้เนาะหกหกสิบเนาะ
จ่ายบ่จานจ่ายก่อนเด้อ
หกสิบพันเบิดนี่
โดยโดย
อ๋ออ่ะบ่จันใจก่อนเนาะ
สามอัน โดย
โดยโดยขอบใจบ่จันหลายๆเด้อ
พายมือ สิพายมือเลยละ
โดยโดย
ที่ซื้อให้เนาะ
โดย
ที่ซื้อให้บ่จัน
เอา
ช่วย
ขอบใจบ่จันเด้อที่ซื้อติ๊บข้าวให้บ่าวบุญ
บ่
ลูกไอ้
อันบ่จันออกให้ก่อนสิซื้อ
<laughs>
สิเว้าอย่างสั้นแหม
โดยโดยหยอกเนาะโดย
โดย โอเคพี่น้องกันไล่สามติ๊บเข้ามื้อนี้เนาะ
อ่า จ้าจ้า
อืมก็สิได้เมื่อ
นะขอบใจหลายๆ
โดยพ่อ
เลยเลยก็ขอให้ขายดีๆเฮงๆเนาะ
<laughs>
อืม
เลย
ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่น รับจักสานให้เบิดอันนี้เนาะ
อืม
อืมอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยก็ให้ทางบ่าวเชียงได้ทางบ่าวบุญเพิ่นคุยกับสาวนางเพิ่นซะก่อนเนาะเดี๋ยวบ่าวจัน
โดยโดย
ขอตัวไปถ่ายอยู่รถเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เลยเลย
โดยสบายดีเนาะเพื่อนทุกคนเนาะพี่น้อง
อ่าเลยเลยสบาย
โดยโดยขอบใจหลายๆ
ได้สามติ๊บ
ดีสบายดี
เด้อ
เลยไปก่อนพี่น้องบัดนี้
เลยเลย
โดยโดย
ไปกันเด้อบ่าวเชียง
ได้ดิบข้าวกับมือได้พี่น้องบาดนี้
โอ้ได้สามติ๊บพี่น้องเลย
อ๋อ เด้อ
อืม ครับเลย
มันสิบ่ฝุ่นถึกบ่
เอาไว้ทางในพี่น้องบ่เชียงเนาะ
นะไว้ข้างในนะบ่เนาะบ่จัน
มากันสามคนพี่น้องเลย
อืมอืมเพราะว่าเดินทางมาไกลๆมื้อนี้
ก็ได้ แมน ได้ติ๊บเข่ามาฝากลูกฝากเมียอย่างละติ๊บพี่น้องเลย
โดย โดย
สนับสนุนซอยพอ
อืมอืม
พอของอาสาวนางเนี่ยเนาะเพิ่นก็จักสานพี่น้องเลยเป็นงานฝีมือแต่ว่าเน้นได้พี่น้องเลยนี่
โดย อืม
งานดีเลยพี่น้องเนาะ
ใช่ โอ้แข็งเนาะ
เออแต่ว่าไม่แข็งให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
โดยโดย
อืม
อืม
ติ๊บงามเด้อของบ่จันเด้อถือไว้โลด
<laughs> ไปพี่น้องเนาะวันนี้ก็เสียงบ่มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันอยากให้ทางบ่จันเขาเป็นอ่าสนทนาอ่าช่วยในพี่น้องพ่อพี่น้องให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ โดย
พอบ่ให้ขาดคลิปเนาะ
โดย
พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เบาเสียงแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บคอพี่น้องเนาะ <laughs> จักเป็นโควิดก็บ่ฮู้จักกันติดบ่จันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เว้าหยอกพี่น้องเนาะเพิ่นก็อาจสิเป็นเจ็บคอเด็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องเพิ่นกินหมักมี่น้ำบ่จันมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า โดย กินเอ่อที่เฮาไป
ไปเมืองชนเมื่อวานนี่เนาะ
ตอบปอดปล่อยหยังนะเมื่อวานนี่
ไปปล่อย เอ่อทางบ่จันปล่อยกระป๋อมเนาะทางบ่เตียงก็ปล่อยหนูแล้วก็ปล่อยนกคุ้มพี่น้องเอ้ย
โดย เออแม่นพี่น้องเอ้ย
อ่าพอดีว่าไปพ่อ
อ่า
อ่าหมักมี่พี่น้องเอ้ยสนับสนุนหมักมี่ซอยผู้สาวเพิ่นก็เลย
<laughs>
ซิมเพิ่นก็ได้กินอันเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม บ่เชียงกินอ่ามิดเดียวพี่น้องมาได้กับ
นิดเดียวรู้เรื่อง <laughs> เออ
รู้เรื่องเลย พี่น้องเอ้ย
เสียงบ่มีเลยว่าซั่นพี่น้องเนาะอืมอ่ะจังใดก็กินเถอะกินยาแล้วบ่บ่เสียง
อืมโดย อืม กินยาอัน สองคาบแล้วข้างละสองพี่น้องเอ้ยคือคือว่า
สองคาบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสดน้ำหอมสดน้ำร้อนน้ำเด้อพี่น้องเนาะ
อืม โดย
อ่าก็สิได้เสียงว่าก็สิได้กลับคืนมาพี่น้องเอ้ยอ่ะสมัยพี่น้องเนาะมาเฮานี่ก็สมมาพระควรแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
ก็สิขอเดินทางต่อพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมาชมเบิ่งน้องน้อยเพิ่นเอ่อลูกของสาวนางเนาะผู้ชายเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่ผู้ชายลูกเพิ่นก็
อืมโดยโดย โดยโดย โดยโดย
<laughs> อ่า
อ่าจังใดก็เดี๋ยวว่าเชียงจะไปลาสาวนางเพิ่นก่อนซะเนาะบ่จันเนาะโดยโดย
โดยอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
กลับมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ มามื้อนี้ก็เสียงบ่มีได้มื้อนี้
โดย
<laughs>
เปลี่ยนเสียงแล้วมันนี่
โดยเปลี่ยนเสียง อ่าเนาะด่าน้อยมันแข็งแรงดีอยู่เนาะ
เริ่มแล้ว โดย
อืมโดยโดย
เสียงแห้งดี
อืม
โหให้เสียงดังดัง
<laughs> อ๋อ
อันไปดินน้ำน้องเลย
โดยโดย เพิ่นก็อ่ากินนมผงนมหยังอยู่เนาะ
โดยกินน้ำผง
โดยโดยโดย อืมอืม อยู่ข้างตารางเนาะเย็นพี่น้องเอ้ย
แม่ฮอดอยู่ทั้งเฮือนค่ำจังขึ้นไป
อ่า อยู่แบบธรรมชาติ อืม อืมอืม
หายแล้ว
เอ้ยอ่ะโอเคเนาะฉันเนาะเดี๋ยวอ้ายสิได้เดินทางกันเด้อเด้อ
โดย
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อ
สบายดีเพื่อนลูกสบายดี สบายดี
สบายดีล่ะ แซ่บบ่นุ่มน่ะ <laughs>
ปิดหน้ามาว่าน้ำฝนลูก
เฮ้ย
เอออยู่เฮียนปิดหน้า
อืมอ่ะกลับก่อนเด้อ
โดย
อืมโดยโดยโดยเนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นกะ เออ
อ่า
อ่ะ <laughs> อ่ะกลับกันเลย
เออโดย
กลับเด้อตู้เด้อ เออโดย
ไปนะ
โดยโดย อ่าโอเคมาพี่น้องเนาะเสียงบ่มีพี่น้องเลยต้องขอโทษและอ่าขออภัยพ่อพี่น้องอย่างสูงพี่น้องเนาะ ถ้าร่างกายบ่เสียงอ่า เสียงหายแล้วเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้ามาหาเราใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็เป็นแบบ อ่าถ่ายวิธีแบบคร่าวๆจังน้อยพี่น้องเนาะอ่ามามา ว่าให้ทางบ่จันเฮาได้อ่าสัมภาษณ์หรือสนทนาอ่าไปก่อนพ่อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงก็เสียงบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยกินยามากะถือว่ารักษามากะอ่าเกือบทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยอาจังไดโอเคพ่อพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้อ่าเดินทางอ่าไปอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าไปหาอีกหมู่บ้านอีกหนึงพี่น้องไปกับทีมงานเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะกับบ่จันและกับบ่บุญพี่น้องเอ้ยมากันสามคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ จังใดก็ อ่าฝากคนพี่น้องอ่ากดไลค์และกดแชร์กดติดตามและอ่าให้กำลังใจบ่เชียงเด้อพี่น้องเนาะที่ให้บ่เชียงได้สร้างคลิปอ่าดีๆอีกต่อไปพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังใดโอเคพ่อพี่น้องอ่าบ่เชียงก็สิได้ลาพี่และน้องไปเบิดสุขุสุคนแล้วพ่อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามาอ่าให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพ่อพี่น้องเนาะ ถ้าเสียงบ่เสียงหายแล้วบ่บ่เสียงที่เข้ามาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องอ่ามาพบมาเจอกัน อ่าในคลิปหน้าอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็อ่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี